สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับหนึ่งชัยวัฒน์นะครับ วันนี้ก็มีเหรียญพุทธซ้อนใหญ่นะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ อันนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่ทวด พิมพ์ใหญ่เรามาดูกันครับว่า เป็นยังไงขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งครับ โอ้แกะยากเลยซีลมาดีเลยนะครับ เนี่ย มาดูด้านหลังนะครับ จะเป็นพระธาตุเจดีย์หลวงปู่ทวดนะครับ นี่งานฉลองแซยิดนะครับ93นะครับ นี่ มีตอกโค้ดด้วยนะครับตรงนี้ สวยเลยนะครับเหรียญนี้พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ นะครับ ข้างหน้านะครับ นี่นะครับผม วัดสำเภาเชยนะครับหลวงปู่ทวดวัดสำเภาเชยนะครับ โอ้มือผมสั่น แป๊บนึงนะโอเค นี่ฮะ เหรียญจริงจะออกผิวลุ่งๆนะครับ ก็ค่อนข้างสวยนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับรอยตรงรอยตัด เนี่ยตัดฉีกนะครับ ตรงห่วง ครบนะครับ เนี่ยก็แวะมาเอามาให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมนะฮะ อันนี้ก็มีราคาเปิดด้วยนะครับ ก็พี่ๆท่านไหนสนใจก็ลองทักผมไปนะครับ ที่หนึ่งชัยวัฒน์นะครับ หรือจะทัก แอดไลน์ GAT ไปก็ได้นะครับ @GAT3808K นะฮะนี่ อันนี้ นี่ สวยนะครับ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับนี่สวยเลยนะครับโอ้โหสวยจัด นี่ นะครับ